สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ มาเจอกับคุณครูอภินันท์อีกนะครับ ในหน้าที่ 27 สำหรับนักเรียนชั้นป .2 นะครับผม หน้าตาหนังสือของหน้าที่ 27 จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือขึ้นบทใหม่แล้วนะครับ Unit 3 นะครับ บทที่ 3 แล้ว Unit นะครับ แปลว่าบทนะครับ หรือแปลว่าหน่วย บทที่ 3 นะครับ นี่เลข 3 ตัวโตๆเลยชื่อบทว่าชื่อเรื่องนะครับว่า my face my my แปลว่าอะไรครับ แปลว่าของฉัน face f a c e นะครับ อ่านว่า face แปลว่าใบหน้านะครับนั้น my face ก็ใบหน้าของฉัน หรือว่าหน้าของฉันนะครับ คุณครูเขียนเลยหน้าของฉัน หน้าก็คือใบหน้านะครับนะ เดี๋ยวใส่ใบหน้าเข้าไปดีกว่านะ เดี๋ยวหน้าเฉยๆนักเรียนจะนึกว่าเป็นหน้าของหนังสือ ใบหน้านะครับ เดี๋ยวคุณครูใส่เพิ่มมาว่าใบหน้าหน่อย ใบหน้าของฉันนะครับ โอเคนะครับ ใบหน้าของฉัน my face ใบหน้าของฉันนะครับ แล้วก็มีคำสั่งย่อยออกมาว่า listen point and say นะครับ listen แปลว่าอะไรครับ ฟัง point p o i n t แปลว่าชี้ and แปลว่าและ say แปลว่าพูด แล้วก็ยังมีคำสั่งอีกว่า point นะครับ แปลว่าชี้เหมือนเดิมคุณครูเลยไม่ได้แปลให้นะครับ แต่ repeat นะครับ แปลว่าอะไรครับ เรียนมาหลายหน้าแล้วนะครับนะ แปลว่าอ่านตามนะครับ แล้วให้นักเรียนอ่านตาม เกี่ยวกับอะไรครับ my face เช่นเคยนะครับ ซึ่งตัวเล็กเกินไปคุณครูก็ลอกออกมาเขียนไว้ตรงนี้นะครับ ให้ตัวใหญ่ ๆ นั่นก็คือข้อหนึ่งนะครับ นี่เลขหนึ่งที่เมาส์ชี้อยู่นะครับ ตัวเล็กๆเนี่ยคุณครูมาขยายใหญ่ขึ้นเป็น head นะครับ H E A D อ่านว่า head นะครับ แปลว่าศีรษะ H เท่ากับฮอนกฮูกนะครับ E A เท่ากับสระ A นะครับลูกนะในที่นี้ D เท่ากับดอเด็กนะถ้านักเรียนติดตามคุณครูมาตั้งแต่ป .1 นะครับ จะทราบว่าคุณครูจะบอกให้อย่างนี้เลย นักเรียนจะได้อ่านออกนะครับนะ แต่ในชั้นป .2 นี่คุณครูไม่ได้เขียนให้นะครับนะ เอาเป็นว่าคุณครูอธิบายให้ก็แล้วกันนะครับ ว่าตัวไหนแทนตัวอะไรนะครับ ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ ข้อที่ 2 นะครับ H A I R นะครับ อ่านว่า hair H เท่ากับฮอนกฮูกนะครับ A I R นะครับ 3 ตัวเลยนะครับ A I R นี้เท่ากับสระแอ เลยอ่านว่า hair แปลว่าเส้นผม หรือผมเฉยๆก็ได้นะครับ ผมในที่นี้คือผมบนศีรษะนะครับนะ ไม่ได้แทนตัวเองว่าไอผมอะไรไม่ใช่นะครับ ศัพท์ที่ 3 คือ eye นะครับ e y e อ่านว่า eye นะครับ ตัวนี้นะครับนะเอาเป็นว่าเป็นการอ่านตายตัวก็แล้วกันนะครับนะให้คุณครูบอกว่า e y e ตัวไหนเท่ากับออ่าง ตัวไหนเท่ากับสระอา ตัวไหนเท่ากับตัว y ตัวยอยักษ์ มันเปรียบเทียบยากหน่อย เอาเป็นว่าตัว y เนี่ยเท่ากับยอยักษ์นะครับ แต่นักเรียนจำตายตัวไปเลยว่า e y e อ่านว่า eye นะครับนะ แปลว่าตา สอนกันง่ายๆ อย่างนี้ก็แล้วกันนะครับนะเป็นเทคนิคของครูพี่นันเองนะครับผม คุณครูท่านอื่นอาจจะสอนแบบอื่นนะครับนะวิธีการอ่าน แต่ครูพี่นันขอสอนแบบนี้ก็แล้วกันนะครับ ลูกนะว่า e y e อ่านว่า eye จบเลยแปลว่าตานะครับ ส่วนศัพท์ที่ 4 ก็คือ ear นะครับ ear ear เนี่ยนะครับ ear นี่เท่ากับสระเอียไปเลย เพราะฉะนั้น ear เท่ากับสระเอีย ก็เขียนสระเอียเข้าไปเลยอ่านว่า ear แปลว่าหู จบเลยเหมือนกัน แต่ในที่นี้คือเรากำลังเดี๋ยวนะครับ หนังสือเขากำลังบอกว่าคำว่า ear แปลว่าหูนะครับ แต่ไม่ได้เขียนใส่ s ลงไป เพราะต้องการที่บอกว่า ear แปลว่าหู แต่ถ้าเขียน my ear อย่างนี้นะครับ ต้องใส่ s เข้าไปนะครับ เพราะถ้าไม่ใส่ s จะกลายเป็นนักเรียนมีหูข้างเดียวนะครับ <laughs> เข้าใจนะครับนะ ถ้า my ears ต้องใส่ s ด้วยนะครับ เข้าใจนะครับนะ อันนี้ ear เฉยๆ คือพูดลอยๆขึ้นมา แต่ถ้า my ear หูของฉันต้องใส่ s นะครับ ถ้าไม่ใส่ s เท่ากับนักเรียนมีหูข้างเดียว ข้อที่ 5 นะครับ nose นะครับ nose nose แปลว่าจมูก n ก็นอนหนูนะครับ o ก็เท่ากับสระ o se นะครับเท่ากับสอเสือไปเลยนะ คุณครูแบบพี่นันจะสอนแบบนี้ไปเลยลูกนะ se เท่ากับสอเสือจบเลยนะครับ จะได้เข้าใจง่ายสำหรับคำศัพท์นี้นะ ไม่ได้หมายถึงว่า se จะต้องเป็นสอเสือในทุกคำศัพท์ เพราะปกติแล้วตัว s ตัวเดียวนะครับเท่ากับสอเสือ แต่เดี๋ยวนักเรียนถามแล้วอ้าวแล้วตัว e ล่ะครับ คุณครู แทนค่าเป็นพยัญชนะไทยหรืออักษรหรือการันต์ ก็คุณครูบอก se เท่ากับสอเสือไปเลยจบอ่านง่ายดีนะครับนะ เอาเป็นว่าเทคนิคคุณครูจะสอนแบบนี้ก็แล้วกัน ส่วนศัพท์ที่ 6 นะครับอ่านว่า mouth mouth นะครับ ลงท้ายด้วยเถอะเนี่ยปกติจะมีทอทหารการัน หรือทอทหารสะกดนะครับ แต่ว่ามันเขียนแล้วนักเรียนอ่านไม่ค่อยออกนะครับ ยากเกินไป ก็คุณครูเขียน mouth อย่างนี้เลยนะครับมอเมาเมาโท mouth จบเลยนะครับ แต่เวลาอ่านออกเสียงนะลูกนะอ่านว่า mouth นะครับ เพราะมันลงท้ายด้วย th แปลว่าปากนะครับคุณครูจะสอนแบบนี้นะครับนะให้นักเรียนหัดอ่านให้ออกด้วย M เท่ากับมอม้านะครับ OU เท่ากับสระเอานะครับ TH เนี่ยปกติเท่ากับทอทหารหรือทอธงสะกด แต่คุณครูบอกให้อย่างนี้นะครับ เลยเขียนแบบนี้เลยว่า mouth แปลว่าปาก โอเคนะครับ นักเรียนหัดท่องนะครับนะ H A E I นะ I ear nose mouth นะครับอ่ะไปต่อครับหน้าถัดไป คำสั่งว่า look and say นะครับ look L O K ว่า look แปลว่าดูนะครับคำสั่งแบบนี้นะครับ เจอมาหลาย ๆ หน้าแล้วนะครับ นักเรียนน่าจะจำได้นะครับผม and และ say พูดนะครับ ก็มีภาพเด็กนักสองคนนี้นะครับ ก็เอามือจับศีรษะตัวเอง เพราะฉะนั้นคนนี้ก็เลยคล้าย ๆ ออกคำสั่งนะครับ บอกว่า touch your head touch นะครับ ซึ่งเป็นตัวเล็กนิดหนึ่งนะครับ ที่เมาส์คุณครูชี้อยู่นะครับ อ่านว่า touch นะลูก T เท่ากับตัวทหาร OU เท่ากับสระอะนะครับ CH เท่ากับชอช้างเนี่ยว่า touch แปลว่าแตะ แตะก็คือเอามือไปแตะนะครับ หรือสัมผัสนะครับผม เพราะฉะนั้น touch your head ก็คือเอามือไปแตะที่หัวของคุณ หรือว่าสัมผัสศีรษะของคุณนะครับ your แปลว่าของคุณนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าคุณครูสั่งให้นักเรียน touch your head ก็เอามือไปแตะที่ศีรษะ ถ้า touch your ear เอามือไปแตะที่ไหนครับ ที่ใบหูนะครับ touch your eye ก็เอามือไปแตะที่ตา ไม่ใช่จิ้มตานะครับนะ แตะที่ตาเฉยๆ touch your nose นะครับ ก็แตะที่จมูก ห้ามไปแคะขี้มูกนะครับนะ ขี้มูกนะไม่ใช่ขี้มูก <laughs> แล้วก็ touch your อะไรครับ ที่เรียนมาในหน้านี้ touch your nose นะครับ เป็นต้น โอเคนะครับ เป็นว่าจบหน้าที่ 27 นะครับผม คุณครูอภินันท์ก็ขอขอบใจลูกๆทุกคนนะครับนะ ที่กดติดตามช่อง krunan Channel นะครับ ไปต่อกันในหน้าที่ 28 นะครับผม
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.